ระยะเวลาหลังจากที่คุณคลอดลูกหรือผ่าลูกไปนะครับเนาะปกติเราก็จะแนะนำว่าคุณเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้หลังจากก่อนคลอดลูกหรือผ่าเนี่ยไปประมาณ
อืมค่ะ
4-6 อาทิตย์ แต่การกลับมามีเพศสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันขึ้นกับหลายปัจจัยมากๆนะครับเนาะอันแรกแน่นอนเรื่องของการมีเด็กหนึ่งคนภาระหน้าที่มัน
มหาศาล
มหาศาลอะเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะลืมเรื่องนี้ไปเลยนะครับอันที่2แน่นอนคือเรื่องของฮอร์โมนตอนที่คุณท้องเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงอันเนี้ยจะต่ำมาก
อืม อืม
พอฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำมากเกิดอะไรขึ้นช่องคลอดแห้งครับ
อ
นะครับพอเวลามีเพศสัมพันธ์ใหม่เกิดอะไรขึ้นเจ็บ
ืม เหมือนร่างกายเราก็ไม่พร้อมที่จะมีเนาะ
ยังไม่พร้อมที่จะมีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอค่อยๆปรับเรื่องของฮอร์โมนมันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมอันที่3ก็คือเรื่องของความพร้อมของร่างกายเพราะฉะนั้นคุณเพิ่งคลอดลูกคุณเพิ่งผ่าตัดมาหรือเปล่ามันใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวของร่างกาย
ให้ฮอร์โมนค่อยๆกลับมา กว่าจะซ่อมแซ
นะ กว่าจะซ่อมแซมอีกต่อมาก็คือเรื่องของ
ม
PPD postpartum depression
อ๋อใช่
นะครับก็คือโรคซึมเศร้าหลังจากที่คุณคลอดลูกคลอดบุตรนั่นเองนะครับภาวะนี้ก็สามารถเจอได้1ใน8ของผู้หญิง
ค่ะ อืม เยอะมาก
หนึ่งในอาการของคนที่เป็น PPD ก็คือคุณเริ่มไม่อยากทำอะไรที่คุณเคยสนใจมาก่อนรวมไปถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วยและอันสุดท้ายแน่นอนไม่อยากท้องอีก
อืม
ถูกไหมเพิ่งคลอดลูกไปอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะครับเนาะคือบางคนแบบมีลูกหัวท้ายปีได้ไหม
พักหน่อย
พักหน่อยนะครับการพักเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้มันห่างกันแบบลูกคนแรกกับคนที่2อย่างน้อย1ปีครึ่งก็คือ18 เดือน
อืม